ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่2ครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับในประเด็นนิคมอุตสาหกรรมจะนะความหวังชายแดนใต้นะครับเดี๋ยวผมกลับมาคุยกับดร.สุเมธ สุวรรณพรหมกันต่อนะครับซึ่งอยากจะคุยกับท่านว่า ชาวบ้านได้อะไรบ้างครับถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมฮะท่านดร.สุเมธครับ
ข้อที่หนึ่งเลยครับหลักเลยก็คือความภูมิใจครับ
ครับ อืมครับ
ความภูมิใจครับว่าเรายากจนกันมานาน ถ้าท่านฟังเพลงปักใต้บ้านเราเนี่ยนะครับเพลงปักใต้บ้านเราเนี่ยอธิบายเนื้อเพลงเอาไว้ว่า ตั้งแต่ปี 2521 นะพี่น้องชาวปักใต้เนี่ยนะครับทั้งกรีดยางก็แล้วทำไอ้โน่นทำอันนี้ก็แล้วนะครับแต่ก็ยังยากจน
ครับ ครับ
ทุกวันนี้คนปักใต้ ยากจนยิ่งกว่าปี 2521 ครับ
เป็นไปได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่บอกว่าคนปักใต้ได้อะไรคนจะนะได้อะไรเราได้ความภาคภูมิใจ
ครับ ครับ
ที่รัฐบาล ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ตั้งใจที่จะมาพัฒนาบ้านเราลูกหลานของเราจะได้มีงานทำนะครับผมเชื่อว่าถ้าจะนะเมืองต้นแบบเกิดขึ้น
อืม ครับ
พวกเราจะหายยากจนครับเพราะทุกคนจะได้มีงานทำ
อืมครับ อ่ะ ตรงนี้อาจารย์โรจน์มีอะไรจะถามฮะ
คืออยากจะเรียนสอบถามท่านดร.สุเมธฮะ ทางมูลนิธิได้ลงพื้นที่มีการชี้แจงกับประชาชนในจะนะเกี่ยวกับเรื่องนิคม บ้างไหมครับ
คือเรื่องลงไปชี้แจงเนี่ยเราไม่ได้มี หน้าที่โดยตรงนะครับผมคิดว่าเราเนี่ยจะมอนิเตอร์
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเจ้าของหนังสือพิมพ์
อืม
โฟกัสเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของภาคใต้เนี่ยก็เป็นกรรมการมูลนิธิเราอยู่แล้วก็สำนักงานท่านก็ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่ท่านก็รู้รายละเอียดดี
ครับ ครับ
ครับ
นะครับพี่เฉลียวคงตุกซึ่งเป็นอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คมชัดลึกและเนชั่นทีวี
อ๋อ ลองชักลึก อ่า
อ๋อเหรอฮะ
แกก็อยู่ปากใต้ครับตอนนี้ก็อยู่ทางภาคใต้ก็ดูแลอยู่นะครับท่านผู้จัดการธนาคาร
ครับ
คนหนึ่งก็เป็นกรรมการมูลนิธิก็ดูอยู่ผมเองเป็นวิศวกรนะครับผมเนี่ยก็ขึ้นลงขึ้นลงไปพบชาวบ้านไปดูพื้นที่
ครับ ครับ
พอมีประท้วงทีหนึ่งผมก็จะลงไปดูที่อ๋อ คิดอย่างนี้อ๋อไอ้ทางโน้นอยู่ที่ศาลากลางเต็มอ๋อนะครับเราก็มี
ครับ
พี่ๆนะครับอย่างเช่นคุณพิธานคลี่ขจายเนี่ยอดีตบรรณาธิการข่าวใหญ่คนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันก็โชคดีว่าในมูลนิธิเนี่ยเรามีสื่อมวลชนอาวุโสเนี่ยมันบังเอิญนะที่ไปเป็นกรรมการกันอยู่พอดีก็เลยทำให้ไวต่อข่าวสารและก็ข้อมูลครับ
ครับ อืมครับ
นะครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเรามอนิเตอร์ มากกว่านะครับแต่ตอนนี้กำลังจะจัดที่กรุงเทพเพราะว่าที่มูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้เนี่ยเราอยู่ที่กรุงเทพก็อยากจะจัดเสวนาสัมมนาใหญ่ๆ
ครับ อืม
เป็นระยะระยะเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับ
ครับ
ครับ
เท่าที่เคยคุยกันในมูลนิธินะครับส่วนมากให้ความเห็น100%เลยใช่ไหมครับกับการส่งเสริมให้มีนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้
ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่ครับคืออะไรที่มันพัฒนาภาคใต้เนี่ยผมถึงบอกว่าต้องรีบทีเนี้ยผมก็ตามอยู่อ๋อ
ครับ ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยคือมีกฎหมายไง
ครับ
ว่าโครงการใหญ่ๆเนี่ยถ้าจะเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศนี้ต้องทำโครงการ
อืม
SEA
ครับ
เสนอขอความเห็นชอบจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไงเมื่อกี้ที่บอกไงว่าไอ้โครงการเนี้ยมันสอดคล้องมันตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
20 ปีไหมทั้ง 6 ข้อ
ครับ
เนี่ยฮะก็อ๋อที่ช้าอยู่ปี
ครับ
2 ปีเนี่ยก็เพราะว่ามันต้องทำการศึกษา รายละเอียดเรื่องพวกนี้เอาก็อธิบายได้ก็เข้าใจได้ตอนนี้โครงการจะนะเนี่ยในความรู้สึกผมช้าไปครับ
อืม ครับช้าไปใช่ไหมฮะ
ช้าไปปีนึงเนี่ยเสียผลประโยชน์ก็คุณดูสิว่าเมื่อกี้คุณคิดมาแค่ 5,000 ล้านนั้นค่าจ้างนะ
อันนั้นต่อเดือนนะฮะท่านต่อเดือนนะ
ก็ค่าจ้างไงค่าจ้างไงทีนี้เนี่ยมันไอ้ผลประโยชน์ที่จะเกิดสมมุติว่าถ้าโครงการไอ้นิคมอุตสาหกรรมฮาลาลมันเกิดเราจะต้องเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นหมื่นเป็นแสนตัวเนี่ยคุณคิดดูสิเสียโอกาสไป2 ปีเนี่ยเห็นไหมรายได้จากการเลี้ยงแพะเท่าไหร่
มันขาด ใช่ครับ
รายได้จากการเลี้ยงวัว โคเนื้อที่จะป้อนเข้าโรงงานฮาลาลเนี่ย
อืม
มันเสียไปหมดแหละเรื่องพวกนี้เราต้องพูดผมต้องพูด
ครับ อืมครับ
พี่น้องประชาชนผมที่ฟังอยู่จะว่าจริงเว้ยแม้แต่คุณรู้เปล่าถ้าเกิดท่าเรือน้ำลึก สงขลา2เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถที่จะนำก๊าซ LNG
ครับ
ซึ่งเป็นแก๊สราคาถูก
อืม
มากๆทุกวันนี้
ครับ
แล้วก็มาผลิต ไฟฟ้าที่ทุกวันนี้ไฟฟ้าในภาคใต้เนี่ยต้องเอามาจากราชบุรี
ครับ
บางเวลาต้องเอามาจากลาว
ครับ
บางเวลาเนี่ยต้องเอามาจากโรงไฟฟ้าบางปะกงเนี่ย
อืม
เฮ้ยทำไมอ่ะ ก็เราก็สร้างโรงไฟฟ้าของเราเหมือนที่สร้างอยู่ที่ขนอมอ่ะ
ครับ
ขนอมมีโรงไฟฟ้าแต่มันก็จากแก๊สธรรมชาตินะ
ครับ
ราคามันก็แพงกว่าแก๊ส LNG เนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็สร้างโรงไฟฟ้าซึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดอีกพลังสะอาดอีกขึ้นที่เนี่ยแล้วก็เลี้ยง
ครับ
ภาคใต้ทั้งภาคมันก็ไม่พอครับ
อืม ครับ
ไม่พอเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยเฉพาะในโรงงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมจะนะถ้าเกิดจริงๆนะมันจะใช้พลังงานไฟฟ้าประมาณ
ครับ
3,000 เมกะวัตต์
มหาศาลเลย
ทั้งสองรู้ไหมครับว่า 3,000 เมกะวัตต์นี่มากขนาดไหน
มหาศาลเลยครับท่าน
ปัจจุบันนี้ภาคใต้ทั้งภาค
ครับ
ทั้งภูเก็ตทั้งสมุยเนี่ย
อืม
รวมกันแล้วใช้ไฟปัจจุบันนี้ 2,900 เมกะวัตต์ครับ
ครับ
เฉพาะในเขตนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่เดียวเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าประมาณ 3,000 เมกะวัตต์เท่ากับภาคใต้ทั้งภาค
เท่า เท่ากับภาคใต้ทั้งภาคเท่ากับ2เท่าแล้วที่จะต้องใช้ไฟฟ้าในอนาคต
ใช่แต่
ครับ
ที่ในนิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ยจะผลิตไฟฟ้าใช้เองจาก กังหันลมครับ
ครับ
กังหันลมเนี่ยเท่าที่ผลิตได้ประมาณ800เมกะวัตต์
อืม
แล้วจากพลังงานแสงอาทิตย์อีกสักประมาณ 300-400 เมกะวัตต์เห็นไหม เอาลมมาใช้ประโยชน์ ช้าเท่าไหร่ลมก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
เอาแสงอาทิตย์เนี่ยมาผลิตไฟฟ้ามันมีประโยชน์ช้าเท่าไหร่เนี่ยแสงอาทิตย์ก็ผ่านไปวันหนึ่งปีหนึ่งก็ไม่มีประโยชน์ครับ นี่ไงครับผมถึงรีบว่าเมื่อรัฐบาลอนุมัติโครงการแล้วเนี่ย
ครับ
อย่าช้าครับต้องรีบเพราะว่าเรื่องพวกนี้พลเอกเปรมเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านแก้ปัญหาความยากจนก่อน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยกว่าจะรู้ว่าแก้ปัญหาความยากจนเนี่ย มันจะสะดุดตรงที่ว่าเราไม่มีงบประมาณในที่สุดก็เลยต้องมาสร้างโครงการ
ครับ
พัฒนาชายฝั่งทะเลตะวันออกแล้วก็ได้เงินมามหาศาลแล้วก็ไปแก้ปัญหาความยากจนไปแก้ปัญหาป่าไม้ไปเนี่ยเงินที่มันมาจาก
ครับ
นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันมาก
อืมครับ
นะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ผมเดี๋ยวผมกลัวจะลืมพูด
ครับ
ก็คือว่าเมื่อกี้ตอนจะพักเบรกเนี่ยนะครับท่านพูดเอาไว้ว่าเอ๊ะทำไมที่จะนะเนี่ยมันถึง
ครับ
เหมาะกับการสร้างนิคมอุตสาหกรรม
ใช่ครับนั่นคือความได้เปรียบถูกไหมฮะ
ทำไมคุณรู้เปล่าค
ครับ ทำไมุฮะ
ณจะไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่ตัวเมืองสงขลาได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เพราะมันมีหาดสมิหลา
ครับใช่ครับ
ธรรมชาติเขาสร้างหาดสมิหลาเอาไว้ให้
ครับ
คุณจะไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่อำเภอเทพาถัดไป30 กิโลได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะที่เทพามันมีชายหาดสวยที่เทพา
ครับ อืมครับ
คุณจะไปสร้างที่ปัตตานีได้ไหมไม่ได้ครับปัตตานีเขาก็มีไป ที่ชายทะเลที่นราธิวาสก็ไม่ได้
อืมใช่ฮะ
ทะเล ที่นราธิวาสมันตื้น
ครับ
แล้วมันก็จะมีชายหาดสวยงาม
ครับ
แต่ที่จะนะเนี่ยมันไม่มีชายหาดสำหรับการท่องเที่ยวครับ
อืมครับ
มันเป็นที่เดียว ในฝั่งอ่าวไทยที่มีร่องน้ำลึกผมเข้าใจว่าลึกประมาณ30 เมตรอะร่องน้ำลึกมันมาอยู่ที่จะนะได้ยังไง
อืม
อ๋อ นี่ไงไอ้ที่ชายหาดมันถึงไม่ค่อยมีหาดไง
ครับ
มันก็เป็นคล้ายๆหน้าผาสูงประมาณ 4-5 เมตรอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นคนจะไปเที่ยวชายหาดจะนะไปเที่ยวได้ไหมไม่ได้ถ้าเที่ยวก็ต้องปีนลงไปอะเดินลงไปอะ
ไม่ได้ ครับ
มันเป็นหน้าผาอยู่อะ
แต
เห็นไหมเนี่ย่เขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันสร้างเอาไว้แล้วก็ไอ้คนเก่งแต่ทุกวันนี้มันสำรวจทาง
อืม
Google Earth ได้หมดแล้วแหละว่าไอ้พื้นที่ประเทศเราตรงไหนเหมาะที่จะทำอะไรตรงไหนน้ำลึกตรงไหนน้ำตื้นอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เอา
ครับ
นะครับ
ท่าน
จะนะเนี่ยธรรมชาติมันสร้างเอาไว้
ท่านด็อกเตอร์ท่านพูดมาจริงๆคนพื้นที่ก็ต้องทราบดีเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อรู้สิครับคนจะนะเขาถึงรู้ไงเขา
ทำเล ภูมิภาค แล้วปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรฮะทำไมถึงมีการ ไม่อยากให้มีการสร้างขึ้นมาเพราะอะไรฮะปัญหาที่อยู่ณปัจจุบันบางอย่างบางส่วน
อ๋อผมว่าจะมี NGO ครับ
ครับ
NGO ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เห็นว่าการมาเปลี่ยนภูมิประเทศอย่างเนี้ย เอ๊ะมันอยู่ดีๆอยู่แล้วไม่ดีเหรอทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนภูมิประเทศ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะ
มันก็คิดได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะจริงๆจะนะ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนที่
จริงๆก็ทำเกษตรก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้เกษตรก็ทำไม่ได้เห็นไหม
ใช่
ไอ้ผมคุณก็รู้ผมก็รู้ว่าไอ้พื้นที่ที่ชายหาดถัดมาเป็นกิโล2 กิโลเนี่ยมันคล้ายๆดินมันเป็นดินคล้ายๆดินทะเลทรายอะถ้าคุณเคย
ดอก
ใช่
ไปที่ห้วยทรายที่เพชรบุรีอะไอ้ที่ดินมันเสื่อมโทรมอะแล้วมันปลูกอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับมันเหมาะกับที่การ
ครับ ใช่ฮะ ใช่ใช่ กับอุตสาหกรรมอย่างเดียว
ผมถึงสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นไงพอรู้เพราะผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่
ครับ
ดรสุเมธ
ผมรู้แต่
ดรสุเมธฮะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะต้องพักเบรกแล้วถามหน่อยเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดถึง
ครับ
NGO และ NGO ที่ออกมาร้องเนี่ย
อยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
ตั้งอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
อยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
อ๋
อ่า
คนพื้นที่หรือเปล่า
อ มีถามว่าคนพื้นที่ไหมก็มีอยู่บ้างแต่ไม่กี่คนครับไม่กี่คนครับมีรุ่นพี่ผมอยู่คนหนึ่งแกก็ค้านทุกเรื่องอะทั้งประเทศเนี้ย
ใช่
ครับ
ก็ค้านอยู่นะครับ
ครับ
ไอ้หมอคนหนึ่งเนี่ยหมอคนเนี้ยผมก็นี่ก็เหมือนกันครับทำตัวเป็น NGO ทั้งที่เป็นหมอนะ
ครับ
ก็ไม่ควรนะแต่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคงต้องทำความเข้าใจชี้แจงกันแต่คนที่ไปชุมนุมส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมไปสังเกตวันก่อนที่ทำเนียบอะนะ
อืม ครับ
ครับ
<laughs> มันไม่ใช่คนสงขลา
อืม
ไม่ใช่คนจะนะไม่ใช่คนในพื้นที่ส่วนหนึ่งนะที่ผมไป
ครับ
ผมอยู่กรุงเทพนี่ผมอยู่นนทบุรีผมก็ขับรถไปแล้วก็ไปร่วมชุมนุมอยู่ด้วย
ครับ
ก็ไปคุยไปคุยมาเอ้านี่มาจากไหนก็ไม่รู้บางคนพูดใต้ก็ไม่ได้ก็มีอ่ะเฮ้ย
เอา
<laughs>
มันไม่ใช่
แล้ว แล้ว
แต่เราก็ไม่ว่านะผมยืนยันก่อนนะครับผม
ท่าน ครับ ท่านด็อกเตอร์
ครับ
ไม่ได้ครับผม
ท่านด็อกเตอร์สุเมธแล้วการจากการพูดคุยท่านเองก็จบด็อกเตอร์อยู่แล้วท่านได้ดูเขามีผลงานในเรื่องของการวิจัยมารองรับหรือเปล่าในการสนับสนุนว่าที่มาค้านหรือไม่ค้านอะไรพวกนี้ฮะท่าน
อย่างนี้ได้ไหมฮะดรสุเมธผมขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาที่คำถามของดรโรจนศักดิ์เมื่อสักครู่นี้ในเบรกหน้าครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
นะครับ
ครับครับ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมฮะขออนุญาตพักเบรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคำถามทิ้งท้ายที่ดร.โรจนศักดิ์ได้ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของ
ครับ
ข้อมูลสนับสนุนนั่นแหละ
ข้อมูลสนับสนุนนะครับเอาละครับวันนี้เราจะได้รู้ความจริงกันหลายๆเรื่องพักเบรกพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่
ไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด